มายม
มายม
จ้า
จ้า
มายมคำถามจ้ะ
มายมคำถามจ้ะ
พี่ต้นพูดเลยค่ะ
ไอ้นี่ช่วงถามตอบไม่ใช่ช่วงพยากรณ์นะ มีคำถามอะไรไหม
ก็เดี๋ยวไปฝึก ขอบคุณค่ะ
ไอ้ที่มันจะเ
ไอ้ที่มันจะเป็น
ป็นเหตุรบกวนจิตใจอะไรของเราก็ตามเนี่ยนะ ให้มองว่ามันเป็น อย่างที่พี่เคยบอก ถ้าคนเรามันไม่มีความทุกข์อยู่บ้าง ถ้าคนเรามันไม่มีความทุกข์อยู่บ้างมันจะไม่อยากออกจากสังสารวัฏมันจะอยากติดใจอยู่ในสังสารวัฏนี้ไปเรื่อยๆแต่เพราะมีความทุกข์อยู่บ้าง นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าถึงเป็นเหตุถึงเป็นช่องทางให้ เกิดแรงขับดัน ให้เราอยากออกจากสังสารวัฏเพราะมันมองเห็นว่าอะไรอะไรมันเป็นทุกข์เกิดขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเราร้องไห้มาก่อนอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะโตขึ้นมานะสัญลักษณ์หรือว่านิมิตหมายของการเกิดของมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่เสียงหัวเราะ มันเกิดมาเด็กทุกคนเกิดมาพร้อมกับการร้องไห้ซึ่งมันเป็นการบอกใบ้อยู่นะว่า เป็นมนุษย์เนี่ยมันเริ่มต้นจากความทุกข์ เป็นมนุษย์เนี่ยนะมันเป็นลางบอกเหตุในตัวเองว่าชีวิตเนี่ยมันจะไม่ได้เจอแต่เสียงหัวเราะหรอก นี่การที่เรามามีโอกาสมีสิทธิ์เป็นคนหนึ่งที่จะเลิกร้องไห้ตอนเกิดซะได้เราจะเอาไหมไอ้ตรงที่เรากำลังมีความทุกข์มีความเศร้าจะจากเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะในชีวิตเนี่ย ขอให้ มันเป็นการตกลงกับเราทุกครั้งว่านะเป็นการตกลงกับตัวเองทุกครั้งว่าเราจะเอาอีกไหมการเกิดมาแบบไม่รู้อิโนอิเหน่แล้วก็ร้องไห้ทุกครั้งตั้งแต่เกิดนะจนกระทั่งตายยังหยุดร้องไห้ไม่ได้เนี่ยเราจะเอาอีกไหม มันไม่มีใครจำใครได้นะ และแต่ละครั้งที่เรามายึดมั่นถือมั่นเนี่ย ว่าใครเป็น เราเป็นใครใครเป็นของเรา แล้วก็เสร็จแล้วก็ตายจากกันไปแยกย้ายกันไปเนี่ย มันไม่รู้กี่ล้านกี่ โกดครั้งนะแต่ เราจำไม่ได้ เราจำได้เฉพาะตรงที่เรากำลังยึดนะตรงที่กำลังยึดในชาตินี้มันเป็นโอกาสแล้ว ที่จะเลือกนะว่าจะเกิดใหม่แบบคนร้องไห้อีกหรือเปล่าหรือว่าจะ ไม่ต้องร้องไห้อีกเลยนะ อ่ะตรงนี้ให้มยม ตกลงกับตัวเองให้ได้ทุกครั้งนะ